สวัสดีค่ะ พากินไปตามสไตล์สาวอวบมารายงานตัวพร้อมของแซ่บๆอีกเช่นเคยจ้ะ มาจ้ะวันนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำใส มีผักก็มีผักกาดหอม ถั่วฝักยาว ใบโหระพานะคะ ดู วันนี้มีซี่โครงด้วย คลุกเคล้ากันนะคลุกเคล้า อืม เห็นเพื่อนๆบอกว่าชอบดูบัวกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> บัวกินบ่อยก็อย่าเบื่อกันเด้อ <laughs> ซี่โครงไก่เปื่อยๆจ้ะ มาจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้สาวบัวด้วยนะคะ เป็นกำลังใจกันเยอะๆเนาะ เดี๋ยวชิมน้ำก่อน อืมเดี๋ยวใส่น้ำปลานิดนึง เมื่อคืนที่นี่ฝนตกจ้ะ อากาศเลยไม่ค่อยร้อนมาก อันนี้ก็ครึ้มๆแล้วไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะแบบมืดหรือเปล่านะคะ โอ้ยแซ่บแล้วแซ่บแล้ว อืม เผ็ดเปรี้ยวหวานจัดจ้านเหมือนเดิม อืม ฝนตกอย่างนี้แล้วก็เฉอะแฉะจ้ะ
อืม
หน้าบ้าน แต่มันยังพอได้ดับร้อนเนาะ
อืม
ถ้าไม่ตกนี่โอ้โห
ร้อนมาก เราอยู่ในเตาอบ
<laughs> ร้อนแบบเตาอบเลย ฝนตกอย่างนี้แล้วเพื่อนๆเวลาขับขี่รถไปไหนก็ให้ระวังด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนน่ะแฟนบัวก็เกือบจะแบบ ตกข้างทางค่ะ ถนนมันลื่น ขนาดขับรถยนต์เนาะวันนั้นอะเมื่อเมื่อคืนอะ
อืม
คือแฟนบัวก็ไม่ได้ขับรถเร็วนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงทางเลี้ยวเข้าซอยพอดีเนาะ มันก็ต้องชะลอ แล้วมันน่าจะเกี่ยวกับ มีแบบน้ำมงน้ำมัน ว่าเพราะว่าแถวนั้นแบบรถสิบล้อเขาจอดจอดนอนกันไงคะ
ได้
จอดนอนจอดพักกัน แล้วบางทีอาจจะรถเสียรถอะไรอย่างเงี้ย จอดซ่อมน้ำมันอาจจะรั่วไหลได้อย่างเงี้ยค่ะ คือโทรคือแฟนบัวโทรมาว่าพี่เกือบจะเอารถไม่อยู่อะตรงไหนมันสะบัดนะข้างหลัง
ท้าย
ท้ายใช่ไหมล้อหลังมันล้อหลังมันสะบัด
ท้ายสะบัด หมุนหมุนหมุนเป็นวงกลมไง
อืม ไอคนขี่ตามมาข้างหลังก็คิดว่าแฟนบัวเมา ที่จริงแบบ ถนนมันลื่นเลยจ้ะ
นี่นี่นั้นยังมีสติอยู่ถ้าไม่มีสตินี่เคยเนี่ยหักพวงมาลัยลงข้างทางแน่นอน
อืม ไม่คือบัวพยายามบอกตลอดเลยค่ะว่าเวลา ขับขี่รถเนี่ยแบบถ้าเราขับช้าๆถึงว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุแต่ว่าเราก็ยังที่จะ save ตัวเองได้ถูกไหมคะถ้าเราขับเร็วนี่นะโอ้โหไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วแหละคงจะแบบไม่ทันนะคะ
เมื่อคืนก็ใจหายใจคว่ำหมด
อืม โทรมาแล้ว เสียงยังสั่นๆอยู่เลย มาบอกให้คาดเข็มขัดด้วยเวลาขับรถ บอกตลอดเลยจ้ะ เพราะว่า ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมันก็ไปแก้กลับไปแก้ไขไม่ทันใช่ไหมคะเราก็ยังป้องกันดีกว่า
ถ้าคิดสภาพแล้วถ้าไม่ได้แบบคาดเข็มขัดนี่คงจะคงจะกระแทกกระจก
อืม
เพราะรถมันหมุน
ก็เขาเลยบอกป้าว่าเวลาไปไหนให้คาดเข็มขัด นี่ก็ทำเป็นเก่งตลอดเลยบางทีอะ
มันจะเป็นเนาะ เคยเจอแต่อย่างมากรถมอเตอร์ไซค์ล้มนี่รถยนต์รถใหญ่
รถใหญ่บนี่เป็นรอบ นอกนอกจากที่แบบว่าเฉียวนิดๆหน่อยๆก็ไม่เคยมีอะไรขนาดนี้เนาะ
อืมแต่เมื่อคืน
ตอนที่เราขับรถยนต์อะ แต่เมื่อคืนนี่ถือว่าหนักนะ ตั้งแต่ออกรถยนต์มาสามสิบปีนี่เราจะ ยังไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยเพราะว่า บัวกำชับตลอดเวลาขับรถให้ขับแบบระวัง อย่าขับเร็ว เราแทะซี่โครงก่อน เริ่มมืดแล้วไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็มีพี่ไปชวนเล่นไปเล่นที่บ้าน <laughs> ก็ไม่ว่างไป นานๆทีจะได้พบปะ เพื่อนฝูงจ้ะ ไม่รู้นะว่าเพื่อนๆบางคนเป็นเหมือนบัวหรือเปล่าบัวเป็น เหมือนประมาณว่าช่วงช่วงก่อนที่แบบจะมามีแฟนมาแต่งงานอะไรเงี้ยค่ะเราก็อยู่กับเพื่อนอยู่กับฝูงนี่แหละ แล้วเรารู้สึกว่าแบบชีวิตช่วงนั้นเราผ่านมาแล้วอะแล้วเราพอเราแต่งงาน มาอยู่อย่างนี้แล้วมันรู้สึกอิ่มตัวไงไม่รู้ค่ะมันรู้สึกแบบไม่อยากออกไปไหนอะ อยู่บ้านสบายใจกว่า
ชีวิตวัยรุ่น
มันเหมือนมันมันเที่ยวมันอยู่กับเพื่อนมาจน จนอิ่มไปแล้วอะค่ะ แล้วก็อยากอยู่สบายๆเฉยๆบ้าง นานๆทีก็ได้เจอพี่ที่รู้จัก เป็นพี่ที่ทำงานเก่าเนี่ยค่ะ ก็ยัง ติดต่อยังพูดคุยกันอยู่ นานทีแล้วก็ ตำส้มตำกันกินบ้างเจอกันบ้าง มันเป็นคอมันบอก
อืม
เนี่ยครึ้มมาก็เหมือนจะฝนมาแล้ว เห็นว่าขอนแก่นก็พายุเข้าหนักเลยใช่ไหมคะ เห็นในคลิปข่าวเขาออกอะจ้ะ น่ากลัวเนาะ ดีนะที่สุรินทร์ยังไม่โดนเยอะขนาดนั้น ถ้าช่วงที่ฝนตกหนักๆแถบเรา น้ำท่วมไหมป๋าหรือว่ามันท่วมเลยตรงใกล้ชลประทานนู่นน่ะ
อืมแค่นั้นแหละ
ท่วมตรงนั้นไม่ถึงนี้ใช่ไหม
ไม่ถึงหรอก ก็ก็มีแต่แถวในเมืองแค่นั้นแหละ
อืม
แถวนู้นก็อีกทาง
แถวห้วยเสนงเนาะ จ้าลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆค่ะยังไงวันนี้ก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ถ้าว่างๆก็ไปคุยเล่นกันในเพจ Facebook โบจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า ขอให้ร่ำรวยกันทุกๆคนเลยนะคะ